จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณ JohChaweewan คงโชคสมัย ใน The Organice
อ่า ตอนนี้ไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทดลองมีเปิด jingle ด้วย โห อันนี้ไลฟ์แต่ละครั้งนี่ก็จะลองมีอะไรแปลกใหม่กันเรื่อยๆเลยนะคะ ทักทายเพื่อนๆที่อยู่ทางไลฟ์ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่วันนี้เข้ามาฟังใน Clubhouse เนาะ วันนี้เดี๋ยวโจ้อาจจะมีชูสิ่งของต่างๆในไลฟ์ด้วยนะคะ เผื่อว่าจะลองเข้าไปดูกันได้นะที่ไลฟ์ของ Creative Talk แล้วก็ เอ่อ YouTube ด้วยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ The Organice นะคะ รายการที่จะชวนคุณพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการนะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการตัวเองนะคะ การจัดการความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็การจัดการการทำงานให้มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ คุณอยู่กับโจ้ค่ะ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยนะคะ เอ่อ โจ้เป็น Managing Director อยู่บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และบริษัท Creative Talk นะคะ เราจะมาพบกันทางไลฟ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ Facebook หรือว่า YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่มีโปรแกรม Clubhouse นะคะ ก็จะสามารถฟังทาง Clubhouse เป็นฟังสดได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีย้อนหลังนะคะ ย้อนหลังก็คือทางไลฟ์เนี่ยเราเก็บไว้นะคะ แล้วก็จะมีช่องทางพอดแคสต์ด้วยในโปรแกรมที่ เอ่อ คุณถนัดคุ้นเคยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Spotify หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะเจอกันทุกวันพฤหัส แปดโมงเช้าโดยประมาณนะคะ ซึ่ง The Organice นะคะ ก็เป็นรายการที่อยู่ในเอ่อ Clubhouse เอ่อ อยู่ใน Community ของ Creative Talk นะคะ สังคมของการแบ่งปันความรู้เพื่อการทำธุรกิจอย่างสร้างสรรค์ หรือ Creative Business นั่นเองนะคะ รายงานตัวครบถ้วนเต็มที่เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ดูกันอยู่ทางช่องทางไลฟ์นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้ หรือว่าเพื่อนๆที่ฟังกันทาง Clubhouse นะคะ ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ก็จะตามอ่านอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ใน Community ของ Morning Call นะคะ ก็ส่งกันมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค โอ้ มี เอ่อ คุณอิสราเริ่มส่งลิงก์ส่งอะไรกันมานะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะลองเข้ามาดูกันได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นหัวข้อที่โจ้นี่ <coughs> จะ จะมักจะพูดว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นหัวข้อที่ organize มากๆ ก็คือจะเป็นเรื่องของการจัดการพวก to do list อ่า การจดหรืออะไรแบบนี้นะคะ อินมากเวลาที่เตรียมเนื้อหานี้ต้องคอยยั้งตัวเองว่าเฮ้ยรายการนี้มีอยู่ช่วงเวลาอยู่แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยววันนี้ลองดูสบายๆแล้วกันนะคะ ว่าเราจะอยู่กันประมาณไหนเนาะ อ่ะ วันนี้อยู่กับหัวข้อที่ชื่อว่าจัดการ to do list ยังไงให้ work นะคะ To do list เนาะ คงไม่ ไม่ต้องบอกเนาะว่า to do list คืออะไรใช่ไหมคะ to do list ก็คือรายการที่จะบอกนะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อย่างที่เราคุยกันบ่อยๆเนาะว่าสมองเนี่ย สมองของเราเนี่ยนะ จริงๆสมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญเนาะ สำหรับโจ้ โจ้คิดว่า เอ่อ ทุกอวัยวะเนี่ยสำคัญ แต่ว่าถ้า ถ้านึกถึงอวัยวะต้นๆที่เรารู้สึกว่าสำคัญกับร่างกายก็จะมีหัวใจ มีสมองใช่ไหมคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าสมองเนี่ยมันสำคัญ มันฉลาด มันทำนู่นทำนี่ก็จริง แต่สมองเนี่ยขี้เกียจ แอบ อันนี้คือสิ่งที่แบบให้จำไว้เลยนะ คือสมองเราเนี่ยเผลอไม่ได้นะคะ ก็จะขี้เกียจ เอ่อ สิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดนะ ก็คือการคิดนะคะ การที่พยายามให้เขาจำเยอะๆ ถึงแม้คุณตอนเด็กๆเป็นไหม โจ้เนี่ยเป็นนะ คือมักจะมีคนทักว่าหัวโตเนี่ยจะต้องความจำดีแน่ๆเลยใช่ไหม เรามักจะชอบคิดว่าสมองเนี่ยทำเรื่องใหญ่ๆ คือเรื่องของความจำ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ สิ่งที่สมองถนัดนะ ก็คือการคิด อ่า จริงๆแล้วสิ่งที่สมองถนัดนะคะ ก็คือการคิด จริงนี้มีหมอหนึ่งฟังอยู่ด้วย หมอหนึ่งอาจจะพยักหน้าอยู่นะคะ เออ เนอะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของการจำนะคะ เราควรที่จะมี to do หรือว่ามีการจดไว้เนาะ ถ้าเป็นคนโบราณหรือว่าคนสมัยก่อน สมัยนี้ก็ยังมีพูดคำนี้เนาะ จดแปะฝาบ้านไว้ก่อน เออ ไม่อยากลืมเดี๋ยวสักขึ้นหน้าผากเลย เออ หรืออะไรอย่างเงี้ย นั่นเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องการ list สำหรับช่วยเตือนไม่ให้เราลืมในหลายๆเรื่องนะคะ เพราะว่ายิ่งโตก็มีเรื่องให้จำมากขึ้นเนาะ เด็กๆก็อาจจะแค่จำว่าสูตรคูณเป็นยังไงใช่ไหม <laughs> ตรีโกณมิติหรืออะไรแบบนี้เป็นยังไงเพื่อที่จะไปสอบใช่ไหมคะ แต่ว่ายิ่งโตมีหลายหน้าที่แต่ละหน้าที่ก็มีเรื่องต้องจำนะคะ เพราะฉะนั้น to do list เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าจริงๆแล้วสมองเราไม่สามารถจำได้ทั้งหมด และจริงๆการจำเนี่ยก็ไม่ใช่ฟังก์ชันที่ดีที่สุดของสมองด้วย เราควรให้สมองเนี่ยไปโฟกัสกับเรื่องของการคิด การประมวลประสบการณ์ที่ผ่านมากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนาะ ได้ใช้ความรู้ได้ทักษะอะไรบางอย่าง แล้วก็คิดแก้ปัญหาในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตรงนั้นนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือทำไมใช่ไหม ทำไมเราถึงต้องมี to do list นะคะ จริงๆแล้ว to do list นะ นอกจากจะมีประโยชน์ไม่ให้เราลืมแล้วนะคะ ก็คือช่วยเราจำแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งด้วยนะ ถ้าคุณทำ to do list อย่างสม่ำเสมอนะคะ จังหวะที่คุณทำเสร็จแล้วเรียบร้อยหรืออะไรแบบนี้ จังหวะของการฆ่าทิ้ง หรือว่าถ้าสมมติคุณใช้แอปพลิเคชัน จังหวะที่คุณแบบติ๊กถูกถูกถูกทุกอย่างมันเสร็จแล้วกองของ to do list เล็กลงน้อยลงเนี่ยนะ มันทำให้คุณดีต่อใจในแง่ของการมี small win อืม Small win เราเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ หลายๆครั้งเราทำเรื่องใหญ่ๆเยอะแยะมากมายแล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยมันยากจังเลย ยากจนท้อที่จะคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มันสำเร็จนะคะ หลายๆครั้งคุณก็เลยอาจจะเลือกที่จะไม่ทำมันซะเลย เพราะรู้สึกว่ามันยากจนเกินไป การที่คุณมีเป้าหมายใหญ่ๆ แล้วคุณซอยย่อยออกมาเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ เป็น list เล็กๆเนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถจะมี small win ก่อนที่จะไปถึง goal ใหญ่ที่ทำให้สำเร็จได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกเรื่องนึงของการทำ to do list เนาะ อืม ตอนนี้เพื่อนๆทำ to do list กันอยู่บ้างไหมคะ แล้วก็ทำในรูปแบบไหน อ่า ตอนนี้อาจจะลองฟังแล้วก็ลองนึกตามไปด้วยเนาะ หรือว่าอาจจะลองพูดคุยกันมาด้วยก็ได้นะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆทำ to do list ในรูปแบบไหนกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ช่องทางของการไลฟ์ หรือว่าช่องทางใน Clubhouse ก็อาจจะลอง list กันมาได้นะคะ อย่างตัวโจ้เองนะ ปัจจุบันนี้นะคะ โจ้อ่ะจะมี to do list นะคะ ที่เป็นโปรแกรมเนาะ เพราะว่าทำหลายเรื่องนะคะ แล้วก็มีหลายบทบาท โจ้ก็เลยจะทำ to do list ในโปรแกรมนะ แต่ถามว่าแต่ก่อนก่อนหน้าที่จะมีหลายบทบาทหลายหน้าที่นะคะ ก็ใช้กระดาษจดเหมือนกันเนาะ แล้วก็ทุกวันนี้โจ้ก็ยังมีสมุดจดเนาะ แหม มีทั้งมีสมุดด้วย อันนี้สมุดเล่มเล็กอย่างเงี้ย เราก็จะเอาไว้จดไอเดียไวๆใช่ไหมคะ แล้วก็ <coughs> อาจจะมีสมุดใหญ่ๆหน่อยเอาไว้จด โอ้ อันนี้สมุด นานแล้วนะเนี่ย Creative Talk ครั้งที่หก เออ ตอนนี้ก็จะใช้เล่มใหญ่เป็นเล่มนี้อยู่นะคะ ก็จริงๆแล้ว To Do List คุณสามารถทำได้ทั้งในโปรแกรมนะคะ หรือว่าจะเป็น เอ่อ ในกระดาษเนาะ หรือแม้แต่ Post-it แอบ Post-it ใช่ไหม บอกว่าเป็น เป็นกระดาษที่เป็น sticky note แล้วกันเนาะ เออ ใช่ไหม มี มีหลายยี่ห้อ จริงๆแล้วมีหลายยี่ห้อ แต่ก็โจ โจก็ชอบใช้ยี่ห้อนี้เหมือนกันนะ ก็จะมีหลากหลายสีสันนะคะ To do list เหล่านี้นะคะ ไม่ได้จำกัดนะว่าคุณจะต้องทำอยู่ในโปรแกรมเท่านั้น ทำในสมาร์ทโฟนเท่านั้นเนี่ย หมอหนึ่งบอกว่าทำในสมาร์ทโฟนกับกระดาษสลับกันใช่ไหม เออ มีหลายอย่างเลยเนาะที่เราสามารถจะทำได้นะคะ ทีนี้วันนี้ที่โจ้จะมาชวนคุยนะ ไม่ว่าจะเป็น to do list ในรูปแบบไหนก็ตามเนี่ย มันมีวิธีทำยังไงนะ ที่จะทำให้มันเวิร์กนะคะ วันนี้โจ้มีเคล็ดลับมาทั้งหมด ห้า ข้อนะ ซึ่ง ห้า ข้อนี้นะคะ สามารถ apply ใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าคุณจะจดด้วยสมาร์ทโฟนนะคะ จดด้วยโปรแกรมนะ หรือว่าจะจดด้วยสมุด อืม หรือว่าจะจด to do list ด้วย Post-it อ่า เป็นกระดาษ sticky note นะคะ ทำได้หมดเลยด้วย ห้า ข้อนี้นะคะ จะทำให้ to do list ของคุณ เวิร์กขึ้น อืม นะคะ มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ อ่า ข้อแรกนะ ก็คืออันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวของโจ้เลย ซึ่ง work มากแล้วก็อยากให้ทำนะคะ ข้อแรกก็คือมีถาดพัก to do list อืม มีถาดพัก to do list หมายความว่ายังไง หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่คุณนึกขึ้นมาได้นะ ว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ เอ่อ หลายๆครั้งเนี่ย คุณยังไม่ต้องนึกเลยนะว่า ไอ้เจ้าสิ่งที่จะต้องทำเนี่ย มันอยู่ในหัวข้อไหนนะ มันเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องส่วนตัว หรือว่าเป็นเรื่อง family อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กว่าที่จะนึกขึ้นมาได้เนาะ <laughs> ว่าเอ๊ะมันไปอยู่ตรงไหนบางทีลืมไปเลย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ถาดพัก to do list เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าสมมติคุณใช้สมาร์ทโฟนนะคะ โจ้แนะนำให้คุณทำ อ่า เหมือนเป็น list หนึ่งนะคะ อาจจะเป็นหัวข้อหนึ่งก็ได้นะคะว่า someday maybe อ่า เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ someday maybe นะ someday maybe คือสักวัน someday ก็คือสักวันเนาะ maybe ทำไหมก็ว่ากันอีกที อาจจะทำหรืออาจจะไม่ทำก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า list เนี้ยนะคะ จะเป็น list ที่เหมือนจดไว้ก่อนอะ จดแล้วก็แปะไว้ แปะไว้ แปะไว้นะคะ ที่โจ้บอกว่าโจ้มีสองเล่มนะ ไอ้เจ้าเล่มเนี้ยแหละ ไอ้เจ้าเล่มเล็กเนี่ยที่มักจะหยิบขึ้นมาแล้วจดเป็น someday maybe นึกขึ้นมาได้ จดไว้ก่อน จดไว้ก่อนว่า เอ๊ะ มี miss call มา แต่ว่าเราตั้งใจว่าวันนี้เรากำลังโฟกัสอย่างอื่นอยู่ ก็เลยอาจจะยังไม่สะดวกรับ เราก็กลัวว่าจะลืมโทรกลับใช่ไหมคะ เราก็จดไว้ จดไว้ที่อันนี้ก่อน อ่า จดไว้อันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถึงเวลานะ พอจบวันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที หรือว่าพอว่างแล้วละจากตรงนั้นแล้ว เราก็ค่อยลากไปอยู่อีกทีว่า to do list ตัวเนี้ยจะเอาไปทำอะไร แต่หลักสำคัญเลยคือนึกขึ้นได้รีบจดไว้ก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็คือข้อแรกนะ แนะนำว่าคุณมี to do list เนี่ย อย่างแรกที่ควรต้องทำก็คือมีถาดพัก to do list นะคะ มา ต่อมาไปที่ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนะ จะมี to do list ยังไงให้ work นะคะ ข้อที่สอง โจ้แนะนำนะคะ ให้คุณแยก to do list ตามโปรเจกต์ค่ะ อ่า แยก to do list ตามโปรเจกต์นะคะ หมายความว่ายังไงเนาะ จากตอนแรกที่เรามีถาดพัก to do list ใช่ไหมคะ มีเยอะเลย ซื้อนมเข้าบ้าน ซื้อไข่ น้ำยาล้างจานเนาะ โทรกลับคนนี้ เอ่อ อย่าลืมส่งพัสดุอันนี้นะคะ assign น้องให้ทำอะไร พอไปอยู่ในตัวที่เป็นถาดพักแล้ว หรือว่าไปอยู่ใน to do list ที่เป็นตัว someday maybe แล้วนะคะ เมื่อมีเวลานะ คุณควรจะไปหยอดใส่เป็นโปรเจกต์นะคะ เอ่อ โปรเจกต์เนี่ยจริงๆแล้วก็มีได้ทั้งแบบที่เป็น Family หรือว่าฝั่งที่เป็น work นะคะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของคุณเลยนะว่าคุณอยากจะทำอยากจะแยกเป็นยังไงนะคะ อย่างเช่น สมมติช่วงนี้อาจจะทำห้องที่บ้านใช่ไหมคะอ่ะเราก็อาจจะแยกเป็นอย่างนี้ได้ แต่ว่าณตอนที่คุณนึกได้คุณนึกแล้วก็วางไว้ใส่ไว้ตรงถาดพักเนี่ยถึงเวลาคุณก็ไปแยกใส่นะคะ ทำไมต้องแยกเป็นโปรเจกต์นะคะ คุณจะเริ่มเห็นภาพรวมว่าตอนนี้คุณจัดการภาพใหญ่ๆอยู่กี่เรื่องด้วยกันอ่าอันนี้นะคะ มันก็จะเห็นเลยเนาะ อย่างตอนนี้ to do list ของโจ้นะ ก็จะมี list เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้มี list อยู่ประมาณสัก สิบห้า list อืม รวมหมดเลยนะ รวมทั้งโจ้จะชอบมี category หนึ่งคือ เอ็ม ดี things อย่างเงี้ย ก็คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ เอ็ม ดี เนาะ หรือว่า family อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะแยกเป็นโปรเจกต์ เช่น to do list ของ the organice นะคะ to do list ของการเป็น speaker แบบเนี้ย อ่ะเนี่ยเราก็จะแยกไว้ เสร็จแล้วถึงเวลาเราก็ใส่เข้าไป เพื่อให้เห็นภาพรวมค่ะ เห็นภาพรวมว่าตอนนี้คุณกำลัง in charge หรือว่ากำลังรับผิดชอบ กี่เรื่องพร้อมๆกันอยู่ อืม เนาะ แล้วก็เป็นการช่วยเตือนคุณด้วยนะ ว่า เอ๊ะ ตอนนี้คุณ overload ในหลายเรื่องเกินไปไหม หรือว่ามีเรื่องไหนที่มันจบแล้วพักแล้วนะ หรือว่าเรื่องไหนเนี่ยเป็นเรื่องที่พอเราดูแล้วเนี่ยจริงๆเราไม่ควรจะเป็นเราก็ได้นะ มีคนที่ทำได้ดีกว่าเรา หรือว่าเราสามารถจะ move ไปทำเรื่องอื่นได้ด้วย มันก็จะเป็นจังหวะให้เราได้รีวิวเนาะ อือหือ ช่วงนี้ งานเยอะจัง ไปดู to do list ของ Family โอ้ย มีนิดเดียว <laughs> เศร้าเลยเนาะ เออ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่สองนะ มีถาดพัก to do list แล้วก็อย่าลืมแยก to do list ให้เป็นโปรเจกต์ด้วยนะคะ มาค่ะ มาครึ่งทาง เกือบจะครึ่งทางนะคะ มาต่อมาเป็นข้อที่สามนะคะ to do list อย่างไรให้ work นะคะ ข้อที่สามก็คือแต่ละรายการของ to do list นะคะ ควรจะต้องมี what when who นะคะ จำไว้เลยนะ สาม ดับเบิลยู นี้นะ what when who หมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่า เวลาคุณจด to do list เป็นไหมคะ ก็จะจดว่า จดเลย ซื้อไข่ <laughs> ใช่ไหม ซื้อไข่ แล้วก็แค่นี้ใช่ป่ะ แล้วก็เป็นมีโอกาสเป็นไปได้นะว่าสิ่งเนี้ยมันก็จะค้างไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วมันก็จะเยอะไปหมดเลยนะ แต่ถ้าคุณใส่เพิ่มไปนิดนึงนะ ซื้อไข่ที่เสนาเฟสวันเสาร์นี้ ใช่ไหม พอเริ่มใส่ what who แล้วก็ when เข้าไปใช่ไหม what เนี่ยคุณใส่อยู่แล้ว ซื้อไข่ เราเนี่ยแหละซื้อ ก็อาจจะไม่ต้องมีว่าให้ใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วว่า when ก็คือนี่แหละ จะไป วันเสาร์นี้อย่างเงี้ยนะคะ พอใส่ list แบบนี้ในแต่ละรายการนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณสามารถจัด priority ได้อีกว่า เอ้ย ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย วันเนี้ยวันพฤหัสมี to do อะไรบ้างที่คุณจะต้องทำในวันนี้ อย่างเงี้ย คุณก็จะค่อยๆหยิบขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันอาจจะมีเยอะมากเลยนะ มันอาจจะมีสัก ยี่สิบ เรื่อง ยี่สิบ รายการอย่างเงี้ย และถ้าสมมติว่าเราไม่ได้บอกว่า เอ๊ะ เราควรจะทำเรื่องนี้ในวันไหนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นทุกอย่างเนี่ยดูสำคัญเท่ากันหมด ดูจะต้องทำพร้อมกันหมด แล้วผลสุดท้ายคุณก็จะไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย แล้วคุณก็จะลืมไปด้วยซ้ำว่า เอ่อ เรื่องนี้จะต้องทำณวันไหน สำคัญจริงหรือเปล่าแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น to do list แต่ละรายการนะคะ ต้องใส่ด้วยนะว่าอะไรทำเมื่อไหร่ แล้วก็ทำกับใคร อืม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างบางทีบอกว่า เอ๊ะ วันนี้มีเรื่องที่จะต้องคุยกับน้องมิ้น อย่างเงี้ย บอกว่า เออ มีเรื่องที่จะต้องคุยกับน้องมิ้น ก็อาจจะวกหาไปดูเลยว่า เอ๊ะ มีกี่เรื่องนะที่จะต้องคุยกับมิ้นบ้าง ก็จะได้ list ออกไปทีเดียว ก็จะช่วยให้คุณประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดเวลาคนที่คุณกำลังจะไปคุยด้วยเหมือนกันนะคะ อ่า ผ่านไปอีกข้อแล้วนะ ก็คือข้อสามนะคะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ โอเค ตอนนี้พี่แนนบอกว่าเป็นคนต้องจดเหมือนกัน โน้ตใน iPhone ช่วยได้ บางทีไม่มีสมุด ใช่เลยเนาะ ก็สามารถจดได้ทุก format นะ ผสมกันเข้าไปเลยนะคะ น้องมิ้นบอกเรามีเรื่องต้องคุยกัน <laughs> ใช่ เยอะมากเลยน้องมิ้น ค่ะ เนาะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับข้อที่สามนะคะ ต่อมาเคล็ดลับข้อที่สี่นะคะ ถ้าอยากจะให้ to do list ของคุณ work นะ ควรจะต้องรีวิวสม่ำเสมอค่ะ น่า ควรจะต้องรีวิวให้สม่ำเสมอนะคะ อันนี้เรื่องสำคัญไม่แพ้กันกับการสร้าง to do list ให้เยอะเลยเนาะ หลายคนจะบอกว่า เฮ้ย ทำ to do list มันต้องทำให้เยอะเนาะ แต่พอทำเสร็จแล้วกองไว้อย่างนั้นนะ มันก็ไม่ได้ใช้งาน มันก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ คุณควรจะต้องรีวิว to do list อย่างสม่ำเสมอนะคะ โจ้ โจ้เนี่ยเข้ามาดูบ่อยนะ แต่ว่าช่วงเวลาที่จะต้องดูอย่างน้อยนะคะ สองเวลานะที่จะต้องดูอย่างน้อยนะ เวลาแรกก็คือตอนเช้า อ่า ตอนเช้านะ ตอนเช้าเนี่ยโจ้จะเอา to do list มานะคะ แล้วก็ดูเลยว่า เอ๊ะ เอ่อ อันไหนที่มีช่วงเวลามีเรื่องที่จะต้องทำในวันนี้นะคะ เราก็จะเช็คของวันนี้ก่อนเลยเนาะ ซึ่งมีเหมือนกันนะคะ ที่เราอาจจะตั้ง to do list ไว้ แล้วปรากฏว่าเราทำได้ไม่หมด อืม ทำได้ไม่หมดนะ จังหวะตอนเช้าจะเป็นการดูเพื่อที่จะปรับว่า เอ๊ะ ทำไมเมื่อวานเวลาหายไปไหนนะ เวลาหายไปไหนนะถึงไม่ได้ทำเรื่องนี้เนาะ เออ ก็จะได้คุยกับตัวเองด้วยเนาะ ได้ปรับกับตัวเองด้วย เออ สงสัยเมื่อวานเนี้ยทำ list เยอะเกินไปนะ ก็จะได้ประเมินกำลังตัวเองได้ด้วยว่า อ่ะ โอเค เมื่อวานนี้เยอะเกินไป หรือบางครั้งก็มีนะ บางวันที่ทำจนเคลียร์จนหมดแล้วกลายเป็นว่าหยิบ to do list ของวันอื่นๆมา โอเค ก็จะได้ลองปรับตัวเอง pace รู้จักจังหวะของตัวเองด้วยนะว่า อ๋อ ถ้าเป็นงาน document นะ เอามาทำวันอังคารเนี่ย ทำได้เยอะ อืม แต่ถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ย วางแผนอะไรไม่ค่อยได้เป็นจังหวะเลย เพราะว่าวันจันทร์เนี่ย คนมักจะมาขอประชุมเยอะ เพราะฉะนั้นวันจันทร์เนี่ยเป็น meeting day อะไรก็ตามที่เป็น to do list ต่อไปเนี้ยจะไม่อยู่วันจันทร์ จะพยายามไปอยู่วันอังคารหรือวันพุธเนาะ แล้ววันพฤหัสเนี่ยเอาไว้ไป เอ่อ ประเมินไป evaluate ข้อมูลจากคนอื่นๆที่เข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้วางแผนได้ด้วยนะ อันเนี้ยคือตอนเช้านะ ส่วนตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเอามาทำอะไรนะ ตอนเย็นพอเข้ามาดูอีกทีนะ เราก็จะเข้ามาดูเป็นสถานการณ์นะว่า โอเค เอ่อ กลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้มีกี่อย่าง จำได้ไหมคะที่โจ้บอกว่าประโยชน์หนึ่งของ to do list คือการทำให้เรามีความรู้สึกมี small win เนาะ ตอนเย็นเนี่ยก็มาชื่นชมนะคะ <laughs> ชื่นชมความสามารถของเราเองแหม วันนี้มันดีจริงๆเลย ถ้าเป็นโปรแกรมเนาะก็มาดูมันจะมีฟีเจอร์ที่เอาไว้เปิดดูได้นะว่าวันนี้คุณทำสิ่งที่สำเร็จเสร็จไปแล้วเนี่ยมีกี่ list เนาะมันสามารถเปิดได้หรือว่าซ่อนได้นะอ่ะถ้าเป็นตัวโปรแกรมเราก็ดูความสำเร็จในวันนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อเป็นสมุดนะเอ้ยโอ้โหวันนี้ขีดฆ่าไปเยอะมากใช่ไหมแต่ถ้าเป็น post-it ใช่ไหม post-it โจ้แนะนำว่าเวลาที่เราใช้ post-it เนี่ยนะคะมันก็จะต้องแบ่งเป็นเลนนะว่า to do doing done ใช่ไหม post-it ที่ไปอยู่ตรงฝั่งที่เป็น done พอเยอะเข้าในตอนเย็นใช่ไหมก็จะรู้สึกแน่มันดีจริงๆภูมิใจจริงๆเนาะการรีวิวตอนเย็นก็คือจะเป็นการ appreciate กับตัวเราเองแล้วก็ประเมินได้ด้วยนะว่าโอเคใช้ได้เลยแล้วก็พอตอนเช้าก็กลับมารูทีนเดิมนะตอนเช้าก็มาดูว่าอ่าโอเคในวันวันนี้มีอะไรที่จะต้องทำจากเมื่อวานที่ learning ไว้แล้วว่าเรื่องนี้อาจจะทำไม่สำเร็จในหนึ่งวันนะจะต้องมีสองวันจะแยกย่อยยังไงได้อีกอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ข้อที่สี่นะคะเคล็ดลับข้อที่สี่นะคะของการทำ to do list ยังไงให้ work นะคะอ่าต่อมาค่ะ <coughs> มีคอมเมนต์อะไรส่งกันมาได้นะคะอ่าสวัสดีค่ะหมอเอิญหายแล้วนะคะข้อที่ห้านะคะของการทำ to do list ยังไงให้ work นะคะก็คือเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะโจ้แนะนำเลยนะนี่คือ to do list ที่ work จริงๆเลยก็คือให้โฟกัสเป็นวันและสัปดาห์นะคะโฟกัสเป็นวันและสัปดาห์เนาะตะกี้โจ้แตะไปบ้างแล้วเนาะกับข้อที่แล้วใช่ไหมคะว่าให้รีวิวเนี่ยเพราะว่าการที่เราทำ to do list แล้วโฟกัสเป็นวันและสัปดาห์นะจะทำให้คุณรู้ เอ่อ ปริมาณงานของแต่ละวันได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญนะ คุณจะไม่พะวงกับเรื่องที่ยังไม่ควรจะพะวง เรื่องที่ยังมาไม่ถึง เรื่องที่อาจจะมาถึงในอีก สาม เดือนข้างหน้าอย่างเงี้ย สมมุติบอกว่า เอ่อ อีก สาม เดือนข้างหน้านะ สาม เดือนข้างหน้าก็คือมกราใช่ไหม หรืออาจจะเป็นธันวาอย่างเงี้ย สมมุติบอกว่า เฮ้ย งานวิ่งมันเลื่อน เลื่อนไปเป็นเดือนกุมภาใช่ไหม คุณก็กังวลกับเรื่องของการวิ่งใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยวิ่งให้สำเร็จ ยี่สิบเอ็ด โลในเดือนกุมภาเนี่ย อันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่คุณควรจะไป worry ตอนใกล้ๆใช่ไหม แต่เรื่องที่คุณควรจะ worry และโฟกัสใน เอ่อ หลักวันและหลักสัปดาห์ของเดือนตุลาคมตอนนี้เนี่ย เพื่อที่จะวิ่งให้สำเร็จ ยี่สิบเอ็ด โลได้เนี่ย ตอนนี้ที่คุณจะต้องโฟกัสคือการวิ่งให้สม่ำเสมอในทุกวันแบบเนี้ยนะคะ การวิ่งให้สม่ำเสมอในทุกวันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องโฟกัสเป็นวัน ในแต่ละวันเนี่ย อ่า สมมติบอกว่าสัปดาห์นี้นะ เป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องวิ่งให้ไกลที่สุดให้ได้ แปด กิโลใช่ไหมคะ ระหว่าง ระหว่างวันในสัปดาห์นี้ อ่า เช่นวันนี้วันพฤหัสคุณอาจจะต้องวิ่งให้ได้ ห้า กิโลนะ เอ่อ เพื่อความสม่ำเสมอแบบเนี้ยนะคะ คุณก็ทยอยโฟกัสเป็นวันและเป็นสัปดาห์ของเรื่อง to do list ได้ด้วยนั่นเองนะคะ อ่า ครบถ้วน ห้า ข้อเลยนะคะ ไหนดูซิว่ามีคำถามส่งอะไรกันมาบ้างไหมนะคะ พี่เก่งส่งมานะ บอกว่าผมจะแยก list ที่ยังไม่แยกกับ someday maybe เป็นคนละ list กัน เพราะมันมีหลายสิ่งที่อยากทำ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ถูกต้อง อืม แบบนี้เลยเนาะ list ที่ยังไม่แยกกับ list ที่เป็น someday maybe คือมันอาจจะเป็นแบบอยากทำอ่ะ สักวัน หรือเอ่อ อีกนานเลยจะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือบางทีมันอาจจะเป็นพูลของไอเดียนะคะ มันจะมีคำศัพท์หนึ่งที่ เอ่อ บางครั้งคุณอาจจะได้ยินคำนี้นะ เขาเรียกว่า brain dump อ่า brain dump ก็แปลตรงตัวเลยนะ คือของที่อยู่ในสมองแล้วแบบ ฉันต้องเอามันออกมาก่อนอะ เวลาที่เราจับต้นชนปลายไม่ถูกนะ แล้วเรารู้สึกว่า โอ๊ย ทำไมงานมันยุ่งมันเยอะไปหมดเลยตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ วิธีการนะก็คือ list ออกมาเลย ซึ่งไอ้สิ่งเนี้ยมันอาจจะเป็น someday maybe หรือมันอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ ที่คุณยังไม่ต้องทำตอนนี้แหละ แต่ว่าคุณ list ออกมาก่อน ให้ใจคุณได้ชื่นใจว่า เอ้ย ฉันไม่ลืม แล้วก็เอาสมองเนี่ยนะ ไปทำเรื่องอื่น ก็คือโฟกัสในเรื่องที่จะต้องทำตอนนี้นะ ไม่ใช่เอาสมองไว้จำอีก ยี่สิบ เรื่องที่อยากจะทำ แต่ยังไม่ต้องทำตอนนี้ก็ได้ ให้มาโฟกัสกับเรื่องที่คุณจำเป็น แล้วก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำในวันนี้ ณ เวลานี้ให้สำเร็จก่อนนั่นเองนะคะ โอ้ ขอบคุณเคล็ดลับจากพี่เก่งด้วยนะคะ เดี๋ยวแวะอ่านแชทสักนิดนึง อืม นะคะ อ่า ถ้ามีคำถามมีอะไรก็ส่งกันมาได้ ใช่ค่ะ เสียงเด็กๆนะคะ เด็กๆยัง เอ่อ ปิดเทอมอยู่นะคะ ก็จะคึกครื้นตอนเช้านะคะ ใช่ น้องมิ้นบอกว่าเมื่อสติแตก brain dump ช่วยได้มากนะคะ จริง คือณตอนที่มันอยู่ในหัวค่ะ แล้วเราไม่ได้เขียนมันออกมาเนาะ เราจะรู้สึกว่ามันมีเป็น anxiety มันเป็นความกังวลอะ กังวลมันรู้สึกแค่ว่า โอ๊ย มันเยอะไปหมดเลยเนาะ เฮ้ย งานทำไม่ทัน ไอ้คำว่างานทำไม่ทันเนี่ย งานอะไรมั่งล่ะ ทำไม่ทันนี่คือไม่ทันนะตอนไหน ตอนนี้เลยเหรอ ต้องทำให้เสร็จหมดทุกอย่างจริงๆเหรอ อย่างเงี้ย ความกังวลอะไรทุกอย่างนะ พอคุณแค่เขียนมันลงออกมาได้นะ อย่างแรกเลยอะ คุณจะรู้สึกชนะมาแล้วว่า อ่ะ โอเค ฉันชนะแล้วนะ โดยการที่บอกได้ว่า ไอ้ความกังวลในหัว ไอ้เรื่องที่มันเยอะ ไอ้เรื่องที่มันไม่ทันเนี่ย มีกี่เรื่องนะ ก็ list ออกมาได้ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วถึงเวลาก็ค่อยไปจัดลำดับกันอีกทีนะคะ ก่อนจะจบนะ ก็อยากจะให้ดูเป็นเคล็ดลับสักนิดหนึ่งนะคะ อย่างที่โจ้บอกไปนะ ก็คือเราเนี่ยมีทั้งจดใน เอ่อ แอปพลิเคชันก็ได้ใช่ไหม แต่คุณ ถ้าคุณไม่ได้จดในแอปพลิเคชันนะ ซึ่งโจ้อะมักจะทำอย่างนึง คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกวุ่นวายใจว้าวุ่นมากๆ รู้สึกว่าจัดการอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โจ้จะพักจากตรงแอปพลิเคชันน่ะ มาใช้แบบอนาล็อกนี่แหละ ก็คือมาใช้แบบที่เป็นสมุดแบบที่เป็น Post-it สักยกนึงก่อน อืม คือให้เราได้เขียนออกมาเลยโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องแบบ เอ่อ ไปดู condition อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างเช่นเมื่อไม่นานมานี้เนาะ โจ้รู้สึกว่าหลายอย่างมันมาพร้อมกันเลยเนี่ย โจ้ก็เปิดสมุดนะคะ แล้วก็ list ออกมาแบบนี้เลย อย่างนี้ list ออกมาก่อนแบบนี้เลยเนาะ พอ list ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เนี่ยสังเกตว่าพอโจ้ list เสร็จแล้วโจ้ก็จะมีติ๊กถูกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คือเรา list ออกมาก่อน พอเรา list ออกมาเสร็จปุ๊บ ถามว่าพอ list แล้วเนี่ยเห็นแล้ว โอ้โห มี task ที่จะต้องทำประมาณสองหน้าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วปุ๊บ ไอ้การที่ติ๊กถูกของโจ้เนี่ยไม่ใช่ว่าทำเสร็จนะ คือโจ้อะก็จะเอาไปหยอดในโปรแกรมนะ เช่นอาจจะเป็นโปรแกรม to do list นะคะ ที่เป็น reminder นะคะ หรืออาจจะเป็น calendar นะคะ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ก็ยังใช้แบบที่เป็นกระดาษอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกัน อ่า เป็นอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็สามารถที่จะ list จดต่างๆนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณใช้การจดแบบนี้นะคะ โจ้ก็จะแนะนำนะว่าคุณควรจะมีหน้าเปล่าๆ เอาไว้ brain dump เอาไว้ list แบบนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็คุณอาจจะใช้ปากกาไฮไลท์ แน่ ปากกาไฮไลท์นะคะ ช่วยไฮไลท์มันได้ว่าอย่างโจ้ตอนนี้นะคะ ถ้าสมมติอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องที่โจ้เป็นโหมดของผู้ช่วย โจ้ก็จะใช้สีเหลืองใช่ไหมคะ อันไหนที่เป็นโหมดงาน โจ้ก็จะใช้สีน้ำเงินใช่ไหมคะ แล้วอันไหนที่เป็นโหมดของ Family หรือตัวเองก็อาจจะใช้สีเขียว แล้วเราก็จะเห็นเป็นภาพรวมเลยนะคะว่า เอ๊ะ ตอนนี้ในสมุดหรือว่าใน Calendar เนี่ย น้ำหนักของสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเทไปในแกนไหนเนาะ ช่วงนี้ แกนของผู้ช่วยอาจจะน้อยลงอ่าเพราะว่ามีผู้ช่วยเพิ่มขึ้นใช่ไหมมีคนที่มาช่วยจัดการเรื่องพวกนี้เยอะขึ้นนะคะหรือว่าช่วงนี้ฝั่งที่เป็นงานอาจจะเยอะเลยเพราะว่าช่วงนี้ใกล้ conference แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็อาจจะเยอะมากนะคะหรือว่าช่วงของการที่เป็นการ improve self improvement เยอะขึ้นหน่อยเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีหลาย challenge เนาะที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเราต้อง up skill หลายๆเรื่องเพิ่มขึ้นแบบเนี้ยนะคะก็ทำให้เราได้เข้าใจตัวเราเองด้วยว่าอืมช่วงนี้อาจจะต้องหาเวลามาโฟกัสกับการหาความรู้ improve ตัวเองมากขึ้นนะคะอาจจะต้องออกไปสอนหรือว่าอาจจะต้องออกไปงาน conference ให้มากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เอาล่ะวันนี้น่าจะได้เคล็ดลับเยอะเลยเนาะสำหรับการจัดการ to do to do list นะคะไม่ใช่แค่ว่าเออจดแล้วก็ไม่ได้มารีวิวหรืออะไรแบบนี้มันก็จะหายไปทิ้งไปแล้วก็ไม่ได้ใช้งานด้วยนั่นเองนะคะ อ่าเอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบใจนะคะในเนื้อหาเพื่อนๆที่ดูไลฟ์กันอยู่นะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่วันพฤหัสหน้านะคะเวลา แปดโมงแบบนี้เลยค่ะอยากฟังเรื่องอะไรนะคะอาจจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของ Facebook หรือ YouTube ที่คุณใช้ฟังใช้ดูกันอยู่ตอนนี้นะคะเพื่อนๆใน Clubhouse เหมือนกันนะคะก็อาจจะพิมพ์ไว้ได้นะคะแล้วก็โจจะลองหาเรื่องต่างๆมาให้คุณช่วยจัดการชีวิตให้ง่ายยิ่งขึ้นเป็น The Organice ไปด้วยกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะที่ช่องทางไลฟ์ของ Facebook และ YouTube อย่าลืมกด Subscribe นะคะแล้วก็ถ้าชอบใจเนื้อหานี้นะคะอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เข้ามาฟังเนื้อหาที่ดีแบบนี้ด้วยกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ